สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ วันนี้ค่ะเหมียวมีเทคนิคแล้วก็ข้อมูลต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่หลายๆคนนะคะ ดูแล้วก็แบบส่งคอมเมนต์นะคะ ถามกันมานะคะว่านอกจากตัวนี้แล้วนอกจากที่เหมียวเนี่ยกำหนดสเปคหุ้นแบบนี้เอาไว้แล้วเนี่ยเหมียวมีวิธีการดูหุ้นหรือว่าเลือกหุ้นแบบไหนที่มันเป็นหุ้นพื้นฐานดีมีปันผลแล้วหุ้นเติบโตที่เราจะลงทุนไปออมเงินในหุ้นกับเขาอะไรอย่างนี้แล้ววันนี้นะคะเหมียวก็มีคำตอบมาฝากทุกคน เทคนิคนี้เหมียวบอกเลยว่ามันเป็นเทคนิคส่วนตัวของเหมียว คือจากประสบการณ์นะคะที่เหมียวได้อยู่ในวงการนี้มาแล้วก็ที่เหมียวได้เลือกหุ้นมาเนี่ย เหมียวก็อยากจะนำมาแชร์ให้กับทุกคนนะคะ หรือว่าใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ มีข้อมูลดีๆ เทคนิคดีๆเนี่ยเข้ามาอัปเดตเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆมือใหม่ได้ดูกันได้เลยนะคะ ว่าแต่ละท่านแต่ละคนที่ได้ฝึกการออมหรือว่ามีประสบการณ์มากกว่าเหมียวเนี่ยมีวิชาหรือว่ามีเทคนิคที่ดีกว่านี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะลงมาแชร์ข้อมูลกันนะคะ ทุกคนจะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เป็นนักลงทุนด้วยกันนะคะ ทีนี้เทคนิคแรกของเหมียวในการที่หลังจากที่เรากำหนดสเปคหุ้นมาแล้วใช่ไหมคะอันดับแรกเลยที่เหมียวจะเลือกเข้ามาเนี่ยเหมียวก็จะเลือกมาสักประมาณ 4-5 ตัวนะคะ แล้วก็ให้เวลาค่ะ1หุ้นต่อ1วันค่ะทุกคน1วันเนี่ยให้เวลาหุ้นนั้นเต็มๆเลยค่ะ ศึกษาหาข้อมูลค่ะว่าหุ้นที่เราดึงเข้ามาที่เราจะมาลงทุนเนี่ยเขาเป็นยังไงเขาทำธุรกิจอะไรนะคะ ง่ายๆเลยนะคะทุกคนเหมียวก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยแหละค่ะไปดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็นไฟล์ Excel ค่ะทุกคนในเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาจะมีให้ดาวน์โหลดนะคะ เป็นไฟล์ Excel นะคะที่ list รายชื่อหุ้นทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในตลาดเซ็ตหรือว่าตลาด MAI นะคะ มีให้หมดเลยนะคะ ซึ่งในไฟล์ Excel เนี่ยเราสามารถมากรองได้นะคะว่าหุ้นที่เราเลือกมาเนี่ยเขาอยู่ในอุตสาหกรรมอะไรนะคะ แล้วก็ sector ไหนเราสามารถกรองได้ว่า มีคู่แข่งเจ้าไหนบ้างคะที่ทำธุรกิจเดียวกันกับหุ้นที่เราจะไปลงทุนเนี่ยแหละค่ะเหมียวก็จะมาเลือกดูแบบนี้นะคะ แล้วต่อมานะคะเหมียวก็จะมาดูตัวที่เป็นงบการเงินค่ะ งบการเงินที่เลือกดูเนี่ยบอกง่ายๆเลยนะสำหรับมือใหม่หรือว่าทุกๆคนเนี่ยเหมียวจะดูตัวที่เป็นงบการเงินแบบสรุปรวมค่ะ สรุปรวมยังไงก็คือทางเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็จะทำเป็น งบการเงินย้อนหลังประมาณ 5 ปีให้เราได้ดูกันนะคะ เป็นแบบสรุปรวมมาเลยนะคะว่างบดุลงบกำไรขาดทุนเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ รวมถึงการจ่ายเงินปันผลด้วยนะคะ อันนี้ก็สามารถดูได้ทั้งเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ทางสตรีมมิ่งนะคะ ที่เหมียวพาทุกคนเข้าไปดูนะคะเนี่ยแหละค่ะเหมียวก็จะไปนั่งดูแบบนี้แหละ แต่ว่าเทคนิควิธีการดูยังไงเนี่ยเดี๋ยวเหมียวจะพาทุกคนไปดูเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็เทคนิคต่อมาเหมียวก็จะไปดูตรงที่เว็บไซต์ของบริษัทที่เราจะไปลงทุนค่ะ ว่านะคะเขาทำธุรกิจอะไรก็คือจะดูศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดเลย ความเป็นมาของธุรกิจของเขานะคะ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเลยเนี่ยเขาประกอบธุรกิจอะไรมานะคะ คือแบบง่ายๆว่าเราจะได้รู้พื้นหลังของเขาอะว่าการที่เราจะเอาเงินไปลงทุนกับเขาเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นรายย่อยเนาะแต่เราก็อยากจะรู้เนาะว่าพื้นเพธุรกิจของเขาเนี่ยมันเติบโตเป็นมายังไงนะคะรวมถึงวิสัยทัศน์กับผู้บริหารของเขาด้วยนะคะว่าเขามีวิสัยทัศน์ยังไงบริหารงานแบบไหนนะคะแล้วก็รวมถึงตรงที่เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ด้วยค่ะทุกคนตรงนี้เหมียวก็มองว่ามันสำคัญเหมือนกันนะเราจะได้รู้ไงว่าหุ้นที่เราไปลงทุนเนี่ยมีรายใหญ่มีสถาบันมีต่างชาติเข้ามาถือเข้ามาสนใจหุ้นตัวที่เราลงทุนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวก็จะเข้ามาศึกษาแบบนี้แหละมีกองทุนเข้ามาให้ความสนใจหรือว่าถือหุ้นใหญ่ในหุ้นตัวที่เราจะไปลงทุนด้วยไหมเราจะได้สบายใจไงทุกคนว่าไม่ใช่มีแค่รายย่อยนะที่เข้ามาลงทุนอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงนะคะก็จะไปดูธุรกิจของเขาด้วยนะว่าเขาอ่ะมีธุรกิจอะไรบ้างนอกจากธุรกิจหลักๆของเขานะคะแล้วก็มี connection กับต่างประเทศด้วยหรือเปล่าแล้วประเทศอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ไงแล้วบางคนนะคะบางคนถามเนี่ยเพื่อนๆถามมาเนี่ยเอ้ยเธอไปซื้อหุ้นตัวไหนเนี่ยเขาทำอะไรรู้ไหมอะไรเงี้ยเราจะได้ตอบเขาได้ไงเฮ้ยเราไปศึกษามาแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะก็จะไปดูตรงที่เมนูนักลงทุนสัมพันธ์ค่ะซึ่งบอกไว้เลยว่าเมนูนักลงทุนสัมพันธ์นะคะจะมีแทบทุกบริษัทเลยนะคะที่เป็นมหาชนเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาจะมีให้นักลงทุนเข้าไปศึกษานะคะเป็นการอัปเดตข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นงบการเงินที่อัปเดตต่างๆนะคะข่าวคราวนะคะสถานการณ์เคลื่อนไหวของบริษัทของเขากิจการของเขานะคะบางบริษัทเนี่ยเขากำลังจะออกหุ้นกู้หรือว่าบางบริษัทเนี่ยกำลังจะมีการเพิ่มทุนเนี่ยเราจะได้ทราบไงว่าบริษัทที่เราลงทุนอยู่เนี่ยเขากำลังจะมีข่าวแบบนี้นะอัปเดตแบบนี้นะมีการเพิ่มทุนนะมีการ ออกหุ้นกู้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อมานะคะเหมียวก็จะมาดูตัวที่เป็น Opp Day ของเขานะคะในเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ค่ะเขาก็จะมาชี้แจงผลประกอบการผลการดำเนินงานนะคะที่ผ่านมาให้เราได้ทราบกันนะคะรวมถึงธุรกิจใหม่ๆของเขาด้วยนะคะว่าเขามีธุรกิจอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะคะเนี่ยค่ะเหมียวก็จะไปนั่งย้อนดูนะทุกคนอาจจะไม่ได้ดูทั้งหมดในวันเดียวนะอาจจะทยอยดูวันละ 1-2 คลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะชี้แจงให้เราทราบด้วยนะว่าการที่เขามีต้นทุนสูงเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะการที่เขามีกำไรเพิ่มขึ้นหรือกำไรลดลงเนี่ยเกิดจากอะไรค่ะทุกคนเราจะได้อัปเดตข่าวสารกับเขาด้วยไงคะนี่แหละค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะในการศึกษาเบื้องต้นนะคะว่าหลังจากที่เหมียวกำหนดสเปคหุ้นมาแล้วเนี่ยเหมียวมีวิธีการดูอะไรยังไงแบบไหนนะคะก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดลึกๆของงบการเงินแบบละเอียดของเขาเนี่ยเหมียวนะคะจะดูแบบสรุปก่อนให้เราเข้าใจง่ายๆก่อนเรามือใหม่เนี่ยเราไม่ได้จบบัญชีมาเราไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์มาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไปดูแบบรายละเอียดลึกๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ ไม่อยากดูแลเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มาดูตัวสรุปเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายกว่าค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคนี้พร้อมๆกันนะคะ
เทคนิคอีกอย่างหนึ่งของเหมี่ยวในการที่จะมาดูงบการเงินเบื้องต้นนะคะ เหมี่ยวก็จะมาที่ตรงนี้แหละค่ะแอปสตรีมมิ่งนะคะ ตอนนี้นะคะตลาดก็เปิดอยู่เนาะในวันที่ 31 พฤษภาคมปี 22 นะคะ ราคาก็จะมีขยับขึ้นลงบ้างนะคะ เหมี่ยวก็จะยกตัวอย่างมาสักหนึ่งหุ้นนะคะทุกคน แล้วก็บอกก่อนนะว่าเป็นหุ้นที่เหมี่ยวยกตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีเจตนาให้ทุกคนซื้อขายหรือว่าลงทุนหุ้นที่เหมี่ยวยกตัวอย่างมานะ เป็นวิธีการดูงบการเงินเบื้องต้นเท่านั้นเองนะคะ แล้วทีนี้เหมียวก็จะมาที่เมนูโค้ดตรงนี้ค่ะ เมนูโค้ดตรงนี้นะคะเขาก็จะบอกอะไรนะคะ หน้าแรกเนี่ย real time เขาก็จะบอกราคาขึ้นลงในแต่ละวันนี่แหละค่ะทุกคน ถ้าตลาดเปิดอยู่เนี่ยเราก็จะเห็นราคามันขยับวิ่งขึ้น มีคนซื้อคนขายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เหมียวก็จะมาดูตรงแถบนี้เนาะ Financial นะคะ แถบ Financial เนี่ยเขาก็จะบอกงบการเงินนะคะ ย้อนหลังประมาณ 5 ปี คล้ายๆกับบน เว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์นี่แหละค่ะ แต่จะต่างกันตรงที่เขามีนี่นะคะ มีแท่งเทียน แท่งกราฟให้เราเห็นเปรียบเทียบนะคะ แล้วตรงนี้เราก็สามารถ compare ได้เหมือนกันนะคะ compare แบบเป็น Q ได้เหมือนกัน Q on Q ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าจะเปรียบเทียบทั้งปีเนี่ยเหมียวก็จะมาเลือกตรงนี้แหละค่ะ compare อันแรกนะคะ ก็จะเป็น year on year แล้วตรงนี้ก็จะเลือกเป็น ACC เนาะ แล้ว period ตรงนี้นะคะ เหมียวก็จะเลือกเป็น Q4 ระบบเขาก็จะขึ้นตัวเลขให้เราเห็นทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือสรุปรวมทั้งปีเลยนะคะ ว่าในแต่ละปีเนี่ยเป็นยังไงนะคะ งบดุลงบกำไรขาดทุนเขาเป็นยังไงนะคะ ทีนี้เหมียวก็จะมาดูตรงปีตรงนี้นะคะ เลือกย้อนหลังมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีนะคะ เหมียวก็จะย้อนไปเท่าที่เขามีให้นะคะ 2017 มาจนถึงปี 2022 นะคะ สังเกตระบบมันจะไม่ขึ้นปี 2022 เพราะว่าเหมียวเลือกตรงนี้เป็น Q4 เพราะว่าในปี 2022 เนี่ยมันยังไม่จบปีนะคะ เขาก็จะขึ้นมาให้แค่ถึงปี 2021 สำหรับงบดุลนะคะ งบดุลเนี่ย หลักๆแล้วนะคะ ก็จะดูตรงนี้แหละค่ะ สินทรัพย์นะคะนี่ค่ะ สินทรัพย์สีฟ้าอ่อนหนี้สินนะคะ สีส้มแล้วก็ equity ส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเองนะคะเหมียวก็จะมาดูเบื้องต้นนะคะว่าตัวสินทรัพย์เนี่ยในแต่ละปีเนี่ยเขาขยับเพิ่มขึ้นทุกปีหรือเปล่านะคะ แน่นอนแหละ ถ้าบริษัทไหนเนี่ยมีสินทรัพย์ที่มากกว่าหนี้สินเนี่ยก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะ ถ้าหนี้สินเยอะกว่าสินทรัพย์เนี่ยก็ไม่ไหวนะคะ อันนี้เหมียวก็จะตัดคะแนนออกไปเนาะ ต่อมาก็จะมาดูตัวที่เป็นส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ก็จะมาดูเหมือนกันว่าในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยขยับเพิ่มขึ้นมาทุกปีไหม เพราะถ้าขยับเพิ่มขึ้นมาทุกปีเนี่ยก็หมายความว่าผู้ถือหุ้นของบริษัทเนี่ยรวยขึ้นทุกปีนะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เบื้องต้นนะคะของเหมียวนะที่ดูเนาะ ถ้าเราอยากดูเป็นตัวเลขชัดเจนนะคะ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างได้ค่ะ นี่ค่ะเขาจะเปรียบเทียบให้เราดูเลยนะคะ ตั้งแต่ปี 2017 มาจนถึงปี 2021 นะคะ ว่า สินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาเป็นยังไงเนาะก็มาเทียบดูนะคะ ต่อมานะคะเหมียวก็จะมาเทียบตรงนี้นะคะ income statement นะคะก็จะเป็นตัวงบกำไรขาดทุนนะคะ ก็จะเอาเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกก่อนนะทุกคนเพราะว่าในระบบอะค่ะเขาให้เลือกได้แค่ทีละ 3 รายการเท่านั้นนะคะ ก็มาเลือกตรงนี้นะคะ รายได้นะคะ รายได้เลือกขึ้นมาเทียบกับค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น net profit ค่ะกำไรสุทธิ ตรงนี้ค่ะเขาก็จะเปลี่ยนแท่งสีให้เราและสีฟ้าอ่อนๆเนี่ยก็จะเป็น net profit นะคะ สีส้มเนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่าย แล้วก็สีม่วงเนี่ยก็จะเป็นตัวรายได้นะคะ รวมทั้งปีเลยนะคะ สรุปให้เราเห็นนะคะ เดี๋ยวก็จะมาดูอันดับแรกเลยว่าตัวรายได้เนี่ยเขาขยับเพิ่มทุกปีหรือเปล่านะคะ ถ้ารายได้ขยับเพิ่มทุกๆปีเนี่ยก็สันนิษฐานได้เลยว่าบริษัทเนี่ยมีกิจการที่ โอเคในระดับหนึ่งนะ ขายของมีรายได้อะทำธุรกิจแล้วมีรายได้เข้ามาขยับโตขึ้นมาทุกปีอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ยกเว้นปี 2020 เนี่ย เห็นไหมคะทุกคนที่เขาเจอวิกฤตโควิดเนาะ ก็คือเกิดทุกทั่วโลกแหละ ทุกบริษัทนะคะ ก็จะ รายได้ลดลงเหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ต้องหาสาเหตุให้เจอนะว่า เหตุเกิดจากอะไรที่ทำให้รายได้เขาลดลงนะ ที่ง่ายๆเลยดูจาก Opp Day เขาได้นะคะ เขาจะแจ้งให้เราทราบนะว่า เพราะอะไรรายได้เขาถึงลดลงเกิดจากอะไรนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะมาดูตัวที่เป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้ามันมากกว่ารายได้เนี่ยก็คือคิดง่ายๆเลยเขาขาดทุนแน่นอน แต่ตัวอย่างบริษัทนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายเขาเนี่ย ก็ไม่ได้มากกว่ารายได้นะ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะทำธุรกิจนะคะ มีกำไรนะคะกำไรทุกปีเนาะ ถ้ากำไรลดลงต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยเราต้องไปหาสาเหตุแล้วนะ ว่ามันเกิดจากอะไรทำไมกำไรเขาถึงลดลงนะคะ เกิดจากต้นทุนการผลิต เกิดจากค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เลยทำให้กำไรของเขาลดลง หรือว่ารายได้เขาลดลง แล้วก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมากกว่าเนี่ยเลยทำให้กำไรสุทธิลดลงนะคะ เราสามารถไปดูใน Opp Day ได้ หรือว่าไปดูในงบการเงิน โดยละเอียดของเขาได้นะคะ ว่าสามารถไปดาวน์โหลดได้ตรงไหนนะคะนั่นแหละค่ะก็ไปค่อยๆไล่ดูไล่ดูได้นะคะ ในแต่ละปีนะคะ หรือว่าไปดู Opp Day นะคะเขาจะสรุปให้ฟังชัดเจนเลยเนาะในแต่ละปีนะคะ บางครั้งเนี่ยหุ้นใหญ่ๆเนี่ยเราก็มองวิกฤตให้เป็นโอกาสนะหุ้นพื้นฐานดีมีปันผลที่เขาจ่ายปันผลต่อเนื่องทุกปีเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะกำไรลดลงแต่เขาจ่ายเงินปันผลเนี่ยเราก็ต้องไปดูแหละว่า เฮ้ยมันเป็นโอกาสที่ดีหรือเปล่าสำหรับหุ้นพื้นฐานดีที่เขาจ่ายปันผลต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยพอมันเกิดวิกฤตเนี่ยเราอาจจะหาจังหวะเข้าไปลงทุนอะไรอย่างนี้เก็บเอาไว้เก็บสะสมเอาไว้อะไรประมาณนี้นะคะเมียก็จะมองแบบนี้แหละ ต่อมานะคะก็จะมาดูตัวที่เป็นนี่แหละค่ะ EBITDA เทียบนะคะทุกคน EBITDA เนี่ยสำคัญนะคะ EBITDA นะคะก็คือกำไรจากการดำเนินงานของบริษัทก่อนหักดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อมราคาแล้วก็ค่าตัดจำหน่ายนะคะหรือพูดง่ายๆก็คือกำไรส่วนที่เป็นเงินสดจริงๆนะคะซึ่งค่าเสื่อมราคาเนี่ยก็มาจากพวกค่าเสื่อมจากเครื่องจักรตึกโรงงานอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ค่าตัดจำหน่ายเนี่ยก็คือการหักค่าเสื่อมของสินค้าที่ไม่มีตัวตนนะคะเช่นพวกค่าลิขสิทธิ์ค่า สิทธิ์ในการเช่าต่างๆ อะไรประมาณนี้แหละค่ะแต่ที่สำคัญนะคะก็จะมาดูอีกตัวหนึ่งนะคะคือตัว EBITDA margin นะคะตัว EBITDA margin เนี่ยถ้าเราสังเกตในตัว streaming นะคะเขาจะไม่ขึ้นให้เราดูนะคะ แต่เราสามารถคำนวณได้ง่ายๆค่ะทุกคนสามารถนำเอาตัวเนี่ยค่ะ EBITDA ในแต่ละปีเนี่ยหารตัวที่เป็นรายได้รวมทั้งหมดนะคะ คิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ จะได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ หรือความหมายง่ายๆ ก็คือประมาณว่าจากรายได้ 1 บาทของบริษัทเนี่ยที่เราจะไปลงทุนเนี่ย มีกำไรที่แท้จริงเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นกี่บาทนะคะ เราสามารถคำนวณได้จากนี่แหละค่ะ ตัว EBITDA margin ก็คือเอาตัว EBITDA หารด้วยรายได้ทั้งหมดนะคะ คิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็เทียบดูได้เลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ดูเบื้องต้นนะคะ ต่อมานะคะก็จะมาดูตัวนี้ค่ะ ROE กับ ROA นะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่าตัว ROE กับ ROA เนี่ยมันไม่มีค่าที่ แท้จริงว่ามันต้องประมาณเท่าไหร่ แต่เราต้องนำไปเทียบกับตัวที่เป็นอุตสาหกรรม หรือว่าธุรกิจเดียวกันนะคะ ว่าคู่แข่งของเราที่เราจะไปลงทุนเนี่ยเขามีค่า ROE ROA อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อย่าง ROE เนี่ยเขาก็คำนวณมาจากตัวที่เป็นกำไรสุทธิหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นแล้วก็ไปคูณ 100 นะคะ ก็จะคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เนี่ยแหละค่ะ แต่ละปีเขาได้ ROE เท่าไหร่ ก็คือในทุน 100 บาทเนี่ย เขาสามารถนำทุนของเราเนี่ยไปสร้างเป็นกำไรหรือว่าผลตอบแทนได้กี่บาทนะคะเนี่ยอย่างปี 2021 เนี่ยก็ประมาณ 11 บาทนะคะ ปี 2020 ก็ประมาณ 4 บาท ประมาณนี้นะคะ จากทุน 100 บาท หรือตัว ROA นะคะ ก็คำนวณคล้ายๆกันกับตัว ROE ค่ะ ก็ประมาณว่านำตัวกำไรสุทธิเนี่ยหารด้วยสินทรัพย์แล้วไปคูณ 100 นะคะ คิดออกมาก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็จะรู้นะคะว่าความสามารถในการสร้างกำไรสุทธิจากสินทรัพย์ของเขาเนี่ย จากสินทรัพย์ 100 บาทเนี่ยเขาสามารถนำสินทรัพย์ไปสร้างเป็นกำไรหรือผลตอบแทนให้กับเราเนี่ยได้กี่บาทนะคะ อย่างปี 2021 เนี่ยก็ประมาณ 8 บาทนะคะ ปี 2020 3 บาท ปี 2019 7 บาท อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เราสามารถไปหาข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ในเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ได้เพิ่มเติมนะคะ ต่อมานะคะก็จะมาดูแถบตรงนี้นะคะ statistic ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนเป็นถึงปี 2022 แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ราคาก็ขยับลงมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนสังเกตหุ้นตัวนี้นะ 44 46 44 42.5 38 38 นะคะ ราคาลดลงมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะมาเทียบนี่แหละค่ะทุกคน จะมาเทียบกับตัวที่เป็น book value per share นะคะ ว่าเจ้าของเนี่ยเขาถือไว้อยู่ที่เท่าไหร่ เทียบกับปัจจุบันเนี่ย เทียบกับราคาปัจจุบันเนี่ย อย่างปี 2022 เนี่ย เจ้าของนะคะเขาถือไว้อยู่ประมาณนี้ 34 บาท 26 สตางค์ค่ะ แล้วก็มาเทียบถ้าเราซื้อเนี่ยเราซื้อได้เท่านี้ จะดูนะว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของหรือเปล่าเนี่ย เราซื้อแพงกว่าเจ้าของกี่เท่าเนี่ย ก็จะมาเทียบกับตัว PBV เนี่ยแหละค่ะว่าเราเนี่ยซื้อแพงกว่าเจ้าของเนี่ยอยู่ประมาณ 1.05 เท่านะ อะไรประมาณนี้นะคะ อย่างปี 2021 เนี่ย เจ้าของถือไว้ 30 บาท 73 สตางค์ เราซื้อได้อยู่ที่ประมาณ 38 บาท แต่อย่าลืมนะคะทุกคน บางครั้งเนี่ยราคาตรงเนี้ยมันอาจจะในแต่ละปีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ 38 บาทนะที่มันร่วงลดลงมาจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็น 34 35 บาทก็เป็นได้นะคะเนี่ยแหละค่ะก็จะหาจังหวะช่วงราคาที่เราถือใกล้เคียงกับเจ้าของนี่ค่ะเมียวก็จะไปหาจังหวะนี่แหละเข้าไปลงทุนนะคะประมาณนี้เนาะก็จะมาดูเทียบกับเขาว่าเราซื้อถูกหรือว่าซื้อแพงกว่าเจ้าของประมาณกี่เท่านะคะแล้วก็ต่อมาก็จะมาดูตัว PE ค่ะทุกคนตัว PE เนี่ยก็เบื้องต้นง่ายๆนะคะก็คือลงทุนปีนี้อีกกี่ปีคืนทุนอย่างปี 2022 เนี่ยถ้าเราลงทุนปีนี้ก็ประมาณอีกประมาณ 10 ปี 11 ปีคืนทุนนะคะที่เหลือเนี่ย 11 ปี 12 ปี 13 ปีขึ้นไปเนี่ยก็กำไรแล้วนะคะทุกคนเนี่ยแหละค่ะถึงบอกว่าหุ้นพื้นฐานดีมีปันผลเนี่ยเราต้องทำการบ้านให้หนักเราก็ต้องมองในระยะยาวของเขาด้วยนะคะ 5 ปี 10 ปีขึ้นไปเนี่ยมันถึงจะมองเห็นตัวที่เป็น passive income หรือว่ารายได้จริงๆนะคะถ้าแบบประมาณ 3 ปี 5 ปีเนี่ยมันก็ได้แหละแต่ว่ามันมองภาพไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะสำหรับตัว PE เนี่ยบางคนบอกว่ายิ่งต่ำยิ่งดีเนี่ย ยิ่งต่ำยิ่งดีเนี่ยมันก็ไม่เสมอไปนะคะเราจะต้องนำตัว PE เนี่ยไปเทียบในอุตสาหกรรมเดียวกันด้วยนะว่าคู่แข่งของเขาเนี่ย มี PE อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะตรงเนี้ยอย่าลืมเอาไปเทียบด้วยนะคะแล้วก็ที่เหมียวไปได้ศึกษามานะคะเขาบอกว่าตัว PE เนี่ยยิ่งต่ำยิ่งดีเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมคะตัว PE ยิ่งต่ำยิ่งดีเนี่ยก็คือตัว E ก็คือตัว earning นี่แหละถ้าตัว PE มันต่ำมาจากตัว earning นะคะตัว E เนี่ย เพิ่มขึ้นทุกปีนะคะแล้วก็กำไรโตต่อเนื่องตลอดเนี่ยแต่ราคาเนี่ยไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยอยู่แบบไซด์เวย์อย่างเงี้ยตลอดเนี่ย ทำให้ PE เนี่ยต่ำนะคะก็หมายความว่าหุ้นตัวเนี้ยมันน่าสนใจน่าลงทุนนะอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าหากว่านะคะเกิดมาจากราคาที่ต่ำลงอยู่แล้วด้วยหรือว่าราคาไม่ไปไหนมาไหนแล้วด้วยเนี่ยแล้วก็พอไปดูกำไรในงบการเงินลึกๆของเขาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เติบโตนะคะหรือว่าไม่ได้แบบมีกำไรต่อเนื่องตลอดเนี่ย หุ้นตัวเนี้ยก็ไม่น่าลงทุนหรือว่าไม่น่าสนใจแล้วนะคะก็ลองไปหาตัวอื่นดูก่อนนะคะเพราะว่าในตลาดหุ้นเนี่ยมันมีตั้งหลากหลายนะคะโดยเฉพาะในดัชนีเซ็ต50ดัชนีเซ็ต HD เนี่ยคือเขาคัดมาให้เราแล้วนะคะทุกคนประมาณ 50-30 ตัวเน้นๆเนี่ยก็คือไปหาเลือกดูได้เลยนะคะต่อมาก็จะมาดูตัวที่เป็น dividend yield นะคะ dividend yield เนี่ยเขาก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะว่า ในการจ่าย เงินปันผลในแต่ละปีของเขาเนี่ยเขาจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็คิดเป็นเงินกี่บาทเนี่ยเราสามารถไปดูได้ในที่เว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์นะคะตรงที่เป็น สิทธิประโยชน์นะคะที่เหมียวพาทุกคนไปดูแทบทุกคลิปเลยเนาะว่าเขามี XD แต่ละครั้งเนี่ยขึ้นเนี่ยเขาจ่ายปันผลครั้งละกี่บาท
เหมียวก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะคงจะเป็นประโยชน์มากๆนะคะสำหรับนักลงทุนมือใหม่ทุกๆคนนะคะเหมียวก็บอกไว้เลยว่านี่คือเป็นเทคนิคส่วนตัวของเหมียวนะคะว่าเหมียวมีวิธีการดูแบบไหนเลือกยังไงกำหนดสเปคแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนขอเน้นย้ำว่า ทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะคะ ฉะนั้นก่อนที่เราจะไปลงทุนอะไรเนี่ยเราก็ต้องไปศึกษาข้อมูลให้ละเอียดชัดเจนก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเหมียวก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ